สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมโอเคคาร์เซ็นเตอร์ครับผมวันนี้เป็นวันหยุดนะครับผมแต่ว่าผมมีนัดกับลูกค้ามาปล่อยรถครับผมกับวันนี้ก็อยู่กับคุณลูกค้าเลยครับผมลูกค้าชื่ออะไรครับผม
ผมชื่อณัฐพลศรีวิไลครับผม
ซึ่งรู้จักเต็นท์โอเคคาร์เซ็นเตอร์ได้ยังไงครับผม
อ๋อรู้จักมาตั้งเพจครับผมก็เลยเป็นเพจว่าที่เปิดด้วยผมก็เลยแวะมาดูครับผมตกใจรถเลยครับผมตามเรื่องก็ตามเลยแต่ก็รถก็ได้โอเคปกติดี
วันอาทิตย์ได้เราก็เปิดนี่พอมาออกก็ออกวันอาทิตย์ละสามารถเข้ามาได้ทุกวันถ้ามีปัญหาได้ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้หรือว่าจะมีลูกค้าก็สามารถ แลกกันได้มีในช่วงของโควิดมีโปรลดมีปอนค่าเชื้อให้ผมปอนค่าเชื้อให้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อได้ครับผม
ซึ่งก็ยินดีและขอบคุณคุณณัฐพงศ์ศรีวิไลครับผมที่มาเป็นครอบครัวเดียวกับโอเคคาร์เซ็นเตอร์ครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณครับผม สวัสดีครับ